สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพุธนะครับที่สิบสามนะฮะเดือนกันยานะฮะซึ่งวันนี้นะครับไม่มีฤกษ์งามยามดีนะครับทำกิจกรรมอะไรระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะนะฮะเพราะว่าช่วงนี้นะครับดาวโคจรวิปริตอยู่นะฮะดาวพฤหัสโคจรวิปริตเนี่ยร้ายนะ พฤหัสโคจรวิปริตเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะฮะบางคนบอกพฤหัสมันจะ ร้ายได้อย่างไรนะฮะเพราะมันเป็นดาวแห่งเทพนะฮะ ดาวราหูหรือดาวเสาร์นะฮะก็เรียกว่าดาวฝั่งบาปพระเคราะห์นะครับพอราหูหรือเสาร์หรือมฤตยูพอมันไปเบียนหรือว่าไป ทับไปเล็งนะฮะถ้าเคยดีนะครับโอ้มีแต่เรื่องวุ่นวายเรื่องหนักอกหนักใจหรือเปลี่ยนแปลงนะฮะดาวพฤหัสมันก็ต้องดีๆอ่าอันนี้ถูกต้องนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก่อนอื่นนะครับเนี่ยเดี๋ยวลืมเพราะว่าผมก็ต้องท่องไว้ว่า อย่าเพิ่งลืมนะเพราะว่าจะแนะนำคลิปทีไร ก็พูดยาวแล้วก็อดพูดตะกี้กดแนะนำตะกี้นะฮะนี่ฮะ วันที่ ราหูย้ายสิบเจ็ดตุลานะฮะเนี่ย มันจะมีคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาครับมีราศีใดบ้างนะฮะหรือคนอายุมากกว่าเข้ามาหรือคนรักเก่ากลับมานะครับนี่นะฮะราหูย้ายเนี่ยเกิดแรงกระเพื่อมแล้วนะฮะมีราศีบางราศีนี่แหละเจอเลยแหละนะครับ คนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะฮะหรือปกติก็มีอยู่แล้วก็มีนะครับ จริงๆดวงบางคนนะฮะสังเกตไหมฮะว่ามันจะมีนะลองสังเกตตัวเราหรือว่าคน ใกล้ชิดเราก็ได้นะครับ เรียกว่าไม่มีโอกาสที่จะว่างๆเว้นจากคนที่เข้ามาเลยนะครับง่ายๆคือมีคนเข้ามาหาเข้ามา คบหรือว่าเข้ามาอยู่ใกล้ชิดตลอดเวลาก็มีนะฮะเนี่ยดวงแบบนี้นะครับเป็นดวงถ้าเราดูดวงชะตาเราจะรู้ได้ว่า ดาวแบบนี้แหละ ทำให้เกิดดวงแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าดวงดาวทำให้เกิดนะฮะเพียงแต่ว่าถ้ามีดาวลักษณะแบบนี้ทีไรมันเป็นสถิติที่มักจะมีคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาหรือว่าชีวิตไม่เคยขาดคนที่เข้ามาจีบเลยชีวิตไม่เคยขาดคนที่เข้ามาวนเวียนในชีวิตเลยก็มีนะครับแบบนี้เยอะนะฮะ บางคนบอกว่าชาติก่อนคงไปทำบุญทำกรรมอะไรกับใครมาเยอะนะฮะไม่ใช่ว่าบุญอย่างเดียวหรือไม่ใช่กรรมอย่างเดียวนะฮะเลยมีคนเข้ามาในชีวิตตลอดนะฮะ บางคนเขาเลยมองว่าบางคนไม่มีใครในชีวิตเลยก็มีนะฮะมีไหมเพื่อนๆเคยไหมครับแบบ ในชีวิตนี้ไม่เคยมีแฟนเลยนะครับมีไหมอ่าเนี่ยครับมันก็ผมว่าต้องมีนะ ไม่มีแฟนเลยจริงๆไม่ใช่เรื่องที่ถูกหรือผิดนะครับไม่เกี่ยวเลยนะฮะมันเป็นสถานะที่โอเคมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยกับชีวิตเราก็ปกตินะครับบางที บางคนเป็นบุญนะที่ดวงชะตาบางคนนะฮะ ถ้ามีแฟนทีไรชีวิตจะย่ำแย่ตกทุกทีนะครับก็มีนะฮะตกหรือดิ่งเลยนะครับพอมีทีไรตกแล้วก็ดิ่งทุกทีนะครับก็เลยกลายเป็นว่าคนคนนั้น ก็จะปฏิเสธเรื่องความรักนะฮะ พอปฏิเสธความรักมันก็ไม่มีใครเลยก็มีนะฮะทั้งที่บางทีก็มีคนเข้ามาแต่ก็ต้องปฏิเสธก็ชีวิตก็ไม่ตกต่ำแล้วก็ไม่ดิ่งเลยนะครับเพราะว่า ดวงบางคนไม่ใช่ว่าดิ่งคือความรักดิ่งนะฮะ ใครสักคนหนึ่งเข้ามานะครับดวงเหมือนถูกคำสาปอะพอมีแฟนทีไรชีวิตเงินงานร่วงหมดเลยก็มีนะฮะโดยที่แฟนก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขานะฮะแต่มันทรุดลงทันทีนะครับเหมือนเป็นคำสาปแต่ถ้าดูดวงชะตามันจะบอกได้มีคู่แล้วชีวิตตกต่ำนะครับโอเคนะมาเล่าคร่าวๆให้ฟังนะครับก็เข้าไปดูนะครับว่ามีราศีใดบ้างที่ จากนี้ไปเดี๋ยวดาวราหูย้ายครับ ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมนะฮะโดยเฉพาะเรื่องชีวิตคู่นะฮะเลขมงคลครับมีดังนี้ครับเลขแรกครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีพิเศษนะครับคือเลขหกนะครับเลขต่อมาครับคือเลขเจ็ดนะฮะ เลขต่อมาคือเลขสองนะครับเลขสุดท้ายครับ เลขหนึ่งนะฮะแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะครับหรือว่าเรื่องเรียกนะฮะคือเลขศูนย์นะครับ ส่วน สีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ครับสีแรกครับคือสีส้มนะฮะสีต่อมาครับคือสีม่วงนะครับสีต่อมาคือสีดำนะฮะ สีสุดท้ายคือสีเหลืองนะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับหรือว่ามักไม่ค่อยได้ใช้กันคือสีเทานะครับ สีเดียวนะครับประมาณนี้นะฮะ เออนี่นี่นี่ผมมีนี่ฮะ ปลาซิวนะฮะเนี่ยโอ้โหแมวชอบมากนะครับ แมวชอบนะครับพอมาเลยมาเลย คือว่าถ้าหยิบถุงนี้อะไรนะฮะมันจะมีนะครับหลายตัวจะมาปั่นป่วนนะฮะเขาจะแอบมาตลอดนะครับ มันอร่อยนะจะให้ฟังเพราะว่ามาจากน่านนะฮะคือไปน่านมานะฮะแล้วก็ไปเจอเนี่ยครับก็เลยดูถุงมันดูน่ารักน่ารักดีนะครับดูสวยๆนะฮะปรากฏว่าอร่อยนะครับปลาตัวตัวครับโอ้โห เลนสละนะครับ แล้วก็นะครับในช่วงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางก่อนเนาะเพราะว่า เขาปั่นป่วนแล้วครับถอยครับ เออ แล้วก็นะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะฮะ โบเป็นปลาซิวนะฮะอร่อยนะฮะอร่อยไปทานได้นะครับ นี่มันชื่อปลาซิวตองอบสุกนะครับนี่นะฮะปลาซิวตองอบสุกนะฮะไปทานได้มันมีหลายแบบนะฮะอร่อยนะครับผมก็ ปกติก็ทานพวกตัวปลาตัวเล็กอยู่นะฮะถ้าใครที่ชอบทานปลาตัวเล็กนะครับก็สามารถจะทานได้เพราะว่า มัน มันรสชาติมันมันมันแล้วก็เขาไม่ได้ใส่พวกสารนะฮะผมอ่านให้ฟังอืมมีดีต้องบอกนะฮะเขาบอกเป็นปลาซิวตองอบสุกนะฮะพร้อมทานนะฮะมาจากหมู่บ้านประมงอ่าปากนายอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านเพื่อนๆถ้าอยู่แถวน่านไปหาทานน่าอร่อยแล้วก็เป็นปลาน้ำจืดที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกด้วยนะฮะแล้วก็เป็นการยกยอนะที่เริ่มจากการจุดแสงไฟเรานึกภาพนะฮะจุดแสงไฟจากตะเกียงเจ้าพายุนะครับ แล้วก็ล่อปลามาที่ยอแล้วก็ยกปุ๊บนะครับตอนตีสองถึงตีห้าด้วยโอ้โห แต่เช้ามืดเลย ช่วงตุลาถึง มกรานะฮะแปลว่าเดือนหน้าเขาต้องเริ่มยกยอครับฤดูน้ำใสสะอาดนะครับปลาชนิดนี้กินแต่แต่ไคร่น้ำนะครับ มีรสธรรมชาติมีคุณค่าทางอาหารสูงอร่อยดีนะฮะลองไปดูนะครับใครที่ชอบทานหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะฮะบางทีปู่ย่าตายายชอบทานตัวปลาตัวเล็กนะครับ ทานได้นะ อร่อยมาจากน่านนะครับ ผมเพิ่ง ผมชอบกินปลาตัวเล็กแล้วก็ทานมาหลายยี่ห้อแล้วนะครับบางยี่ห้อทานแล้วคอแห้งนะฮะอันนี้ทานแล้วไม่คอไม่แห้งก็ลองไปทานดูเดี๋ยวผมส่งนี่ดีกว่าเดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ข้างล่างดีกว่านะฮะใครที่จะเข้าไป ดูได้ครับเป็นกลุ่มชาวประมงนะฮะเออ เออเอางี้ดีกว่านะคราวหลังใครที่จะเป็นอ่า อยู่ชุมชนนะฮะอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับแล้วมีสินค้าแต่ไม่ต้องส่งมานะฮะแค่เขียนมาหาก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมก็ไปดูเองนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าดีๆอร่อยๆเดี๋ยวผมไปสั่งซื้อเองนะฮะแล้วเอามาเล่าว่าโอเคไม่โอเคกันนะดีกว่านะครับช่วงนี้ต้องช่วยกันเพราะว่า เวลาไปแต่ละจังหวัดนะครับที่ผ่านมานี่โอ้แต่ละชุมชนเขาขยันกันนะฮะพยายามแต่ว่าขายลำบากขายยากนะฮะเพราะว่าบางทีตลาดเขาไม่มีนะฮะก็อาศัยนี้แหละนะครับมีอะไรที่น่าสนใจจะมาเล่าให้ฟังนะครับโอเคเนาะอืมดีๆนะฮะ ช่วยๆกันนะฮะเพราะว่ายุคนี้ เศรษฐกิจน่ากลัวมากแล้วก็นะครับในช่วงนี้ครับสิ่งที่ต้องเตือนแล้วก็ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของดาวนะฮะอย่างที่บอกว่าดาวพฤหัสนะครับเขาโคจรวิปริตอยู่นะครับพฤหัสเนี่ยโคจรวิปริตนี่น่ากลัวแบบไม่แพ้ดาวเสาร์กับดาวราหูเลยนะฮะ เสาร์กับราหูเนี่ยถ้าเขาวิปริตนะครับเขา เรียกว่าออกมาโต้งๆเลยครับยกตัวอย่างสมมติว่า ดาวราหูนะฮะวิปริตนะครับมันก็จะมีอะไรที่แบบผันผวนเปลี่ยนแปลงนะฮะ อยู่ๆก็มีคนมาหาเรื่องเราอ่าราหูมันคือดาวแห่งพวกนักเลงนะครับ อยู่ๆก็ทำให้เราโมโหนะฮะนี่นะฮะนี่คือแบบราหูนี่ผมพูดคร่าวๆนะจริงๆมีหลาย หนึ่ง สอง สาม สี่หลายเหตุการณ์นะฮะแต่ถ้าพฤหัสนะครับ มันจะทำให้เราหลงผิดนะฮะทำให้เรา อยู่ๆตัดสินใจแบบนี้แหละถูกต้องแล้วแหละเหตุผลข้อมูลทุกอย่างพร้อมยังไงมันก็ต้องแบบนี้ได้ถูกต้อง แท้จริงมันผิดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเถียงทุกคนหัวชนฝาเลยว่าเนี่ยเราถูกต้องทุกคนเนี่ยโอ้โหไม่รู้ข้อมูลไม่ได้เรื่องเลยนะฮะ เรานี่รู้ข้อมูลจริงนะฮะแล้วพูดอะไรก็ไม่รู้กัน เนี่ยพฤหัสวิปริตมันทำให้เราเข้าใจผิดแล้วก็ถือว่าเราถูกต้องด้วยนะฮะเนี่ยช่วงเนี้ย มันจะเจออิทธิพลแบบนี้กันเยอะนะครับ โอเคนะต้องระมัดระวังกันบ้างนะครับไม่ใช่ว่า เฉพาะราศีไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าจริงๆก็มีเฉพาะราศีนะฮะแต่ว่าพฤหัสเนี่ยมันมีทุกคนมันจะมีดาวพฤหัสในดวงของทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ส่งอิทธิพลมากหรือน้อยนะครับฉะนั้นช่วงนี้ถ้าคุณเข้าใจว่าสิ่งที่เราคิดถูกต้องแล้วนะฮะแล้วคนอื่นพูดอะไรมาคือไม่ใช่แล้วก็ผิดหมดพยายามนึกอย่างที่ผมพูดนิดนึงว่า เอ๊ะหรือว่ามันมีอะไรที่นอกเหนือจากที่เราเข้าใจหรือเปล่านะฮะเราต้องมีสติย้อนกลับมาทวนและมา มาตรวจสอบเราอีกทีหนึ่งนะฮะพยายามอย่างนี้ด้วยนะครับอะไรที่เราคนอื่นก็ทักท้วงเต็มที่เลย และเราคิดว่าเราถูกต้องที่สุด เราต้องมองย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งนะฮะนี่คือทางแก้ที่ดาวพฤหัสโคจรวิปริตนะครับมันทำให้เรา หลงผิดหรือทำให้เราเข้าใจว่าสิ่งที่เราพูดคือถูกต้องที่สุดนะฮะโอเคนะพอเห็นภาพนะครับ เดี๋ยววันหลังผมคุยเรื่องนี้ดีกว่าเพราะว่า หลายคนน่าจะอยากได้ยกตัวอย่างอะไรหลากหลายเรื่องนะครับโอเคนะฮะแต่ช่วงนี้บอกให้ฟังก่อนว่า เราอย่ามองว่าเราถูกต้องเสมอนะเออบางทีมันมีอะไรที่ช่วงนี้ หลายคนนะครับเราให้สังเกตดีๆหัวหน้าเราเพื่อนร่วมงานเราคุณพ่อคุณแม่เราก็ได้นะบางทีก็มีนะผู้ใหญ่แล้วก็คนใกล้ตัวนะฮะ เราเห็นว่าเขาอะยังไงตัดสินใจผิดพลาดแน่ๆนะฮะ แล้วจริงๆเขาก็ผิดพลาดจริงๆแล้วเขาเขากำลังเจอเคราะห์กรรมเขาจริงๆนะครับแต่เขายังไม่รู้ตัวว่าเขากำลังตัดสินใจผิดพลาดหรือว่ากำลังเจอเคราะห์หรือกำลังเดินไปทางที่ผิดนะครับ เราจะเจอเรื่องราวแบบนี้คนรอบตัวช่วงจากนี้ไปบ่อยนะครับดาวพฤหัสนี่เขาเพิ่งเริ่มวิปริตนะครับไม่เท่าไหร่เลยนะบางคนเริ่มเจอแล้วนะไปจนถึงนะครับนู่นนะฮะช่วงต้นมกราปีหน้านะฮะฉะนั้นช่วงนี้คุณอาจจะต้องเถียงทะเลาะกับใครบ่อยขึ้นหน่อยแล้วก็รู้สึกอาจจะต้องปรงกับชีวิตใครบ่อยหน่อยที่เราทักเขาท้วงแล้วเขาไม่เชื่อเรานะฮะแล้วก็อย่าไปซีเรียสเครียดอะไรนะครับโอเคนะฮะประมาณนี้นะ ขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะครับขอบคุณมากๆนะฮะแล้วก็เอาเรื่องสาระบ้างไม่สาระบ้างนะฮะมาเล่าให้ฟังสักประมาณช่วงต้นครับสักสิบนาทีนิดๆนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ดูดวงยาวๆนะฮะมาแล้วดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีเมษครับพฤษภเมถุนนะฮะ เริ่มราศีเมษเหมือนเดิมนะครับวันนี้ถือว่าเป็นนี้เป็นวันที่แบบต้องเร่งอยู่นะฮะโอ้โหไม่รู้จะเร่งไปไหนเนาะวันนี้ก็กลางสัปดาห์นะครับก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ ดาวหลายดวงมันลุมให้เราต้องรีบเร่งแล้วก็ต้องรีบจัดการนะครับในภารกิจของเราด่วนนะฮะ ท่านที่อยู่ราศีนี้ครับถ้ามีโอกาสอยากทำอะไรเป็นพิเศษนะครับในช่วงวันนี้ก็ทำได้หรือว่าวันสองวันนี้ครับยังได้อยู่นะฮะการติดต่อเจรจาต่อรองมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น ดาวพระจันทร์ยังโคจรอยู่คู่กับทั้งดาวอาทิตย์ดาวพุธอยู่นะฮะแล้วก็ ดาวหลายดวงมันส่งผลให้การก็เรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับในสิ่งที่ทำมีสูงมากกว่าไม่สำเร็จแปลว่าช่วงนี้ มันมีโอกาสมีความคืบหน้าในทำในเรื่องที่ใหม่ๆที่ทำแล้วก็มีโอกาสที่จะเจอคนที่เราอยากเจอมานานหรือแม้แต่ ช่วงนี้การแก้ปัญหาเรื่องยากๆนะครับก็ยังมีโอกาสสำเร็จสูงนะฮะ วันนี้ระวังนิดนึงคือบริวาร ลูกน้อง บริวารหรือว่าคนที่คุณต้องสั่งการสั่งงานได้ คนที่คุณต้อง ทำงานร่วมด้วยนะครับเขาจะทำงานล่าช้าหรือว่าไม่เข้าใจในตัวงานแล้วก็ทำให้เราเสียสมาธินะครับฉะนั้นคนอีกแล้วนะอีกแล้วจะสร้างปัญหาให้กับเรานะครับแล้วก็ประการต่อมานะฮะวันนี้ระวังคนจับผิดนะฮะ มันมีโอกาสที่ ทำแล้วหลุดนะครับเล็กๆน้อยๆจุกจิกนะฮะเพราะว่างานมันเยอะแล้วเราต้องคิดอะไรหลายอย่าง มันก็มีโอกาสหลุดตกหล่นผิดพลาดได้ง่ายฮะฉะนั้นถ้าต้องเตือนก็คือเร็วเกินนิดแล้วก็พลาดไวคือไม่ได้มีสมาธิกับสองคนจะสร้างปัญหาเนี่ยสองเรื่องนะครับเรื่องอื่นไม่กลัวเลยนะฮะ งานยากเย็นแสนเข็ญเดี๋ยวก็เคลียร์แล้วก็จบได้ ผู้ใหญ่ช่วยเหลือยังมีโอกาสแล้วก็ ไอเดียปัญญานะครับในการ ดำเนินงานต่างๆก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับก็ถือว่าโอเคนะ ทีนี้มาดูเรื่องเงินทองนะครับระยะนี้ครับมุมดาวการเงินนะฮะช่วงนี้เรียกว่าค่อนข้างจะตึงเครียดนิดนึงนะเพราะว่ารายจ่ายเยอะ ข้อดีอย่างนะฮะในช่วงนี้ถึงแม้รายจ่ายเยอะรายรับหรือว่าการหมุนเงินหรือการวางแผนการบริหารเงินนะครับก็ยังอยู่ใน control หรือว่ายังพอควบคุมได้นะครับแต่มันจะน่าตกใจหน่อยเพราะว่าทั้งรายจ่ายที่มันจะเกิดขึ้นวันนี้นะครับและรายจ่ายที่เกิดขึ้นในสุดสัปดาห์นี้นะฮะบางคนอาจจะมีไอเดียบางสิ่งบางอย่างที่ต้องซื้อที่ต้องทำที่ต้องจัดการแล้วมันก็กลายเป็นว่าช่วงนี้นะครับมันเตรียมต้องมีรายจ่ายในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยนะฮะพอสมควร แล้วก็มันลามไปถึงช่วงกลางเดือนก็แปลว่าช่วงสัปดาห์หน้านะครับมันก็จะมีรายจ่าย แปลกๆใหม่ๆบางสิ่งนะครับเพิ่มเข้ามาอีกนะฮะที่เราตอนนี้ยังคาดไม่ถึงนะครับ มันก็อยู่ๆของพังหรือเสียนะฮะมันก็ต้องแบบเราคาดไม่ถึงเนาะโอเคนะครับแล้วก็ความรักนะครับ อันนี้ต้องเตือน คนที่โสดนะฮะ ถ้าเอาจริงนะคนราศีเมษเนี่ยไม่ค่อยขาดคนที่มาชอบ หรือเขาเรียกว่าไม่ใช่ไม่ขาดแฟนนะฮะแฟนกับคนที่มาชอบแตกต่างกัน แต่ด้วยเสน่ห์ของคนราศีเมษในช่วงนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าทั้งดาวราหูดาวพฤหัสโคจรทับเนี่ย มันมีเสน่ห์นะมันมีความคุณมีความผู้ใหญ่มันมีการคุยแล้วรู้สึกว่าสอดประสานกับคนที่คุณคุยด้วยแล้วเขาก็สบายใจครับฉะนั้นช่วงนี้ถ้าคุยกับใครเขาก็รู้สึกดีและชอบเราเพราะฉะนั้นคนที่โสดช่วงนี้มันก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา มีโอกาสที่จะได้เลือกหรือว่าอย่างน้อยมีโอกาสที่จะได้สานต่อความสัมพันธ์นะฮะกับคนที่กำลังคุยด้วยแปลว่าความรักถ้าเป็นเส้นกราฟ มันก็ยังค่อยๆดีขึ้นแต่มันไม่ดีแบบสร้างฉากนะฮะ มันค่อยๆไต่ระดับเหมือนขึ้นภูเขาค่อยๆชันขึ้นเรื่อยๆความรักดีขึ้นนะแล้วก็เรื่องของคนที่มีคู่แฟนนะครับความรักวันนี้ระวังอารมณ์ ช่วงนี้แฟนอาจจะอารมณ์หงุดหงิดนะครับไม่ค่อยจะคุยแล้วสบายใจหรือว่าคุยแล้วรู้สึกแบบอารมณ์ฉุนเฉียวนะครับฉะนั้นช่วงนี้เราระวังอารมณ์แฟนบางทีอาจจะไม่ฉุนเฉียวแต่ว่าดูก็เงียบๆกันนะครับ คือเป็นช่วงที่แฟนเราอารมณ์ติดนะฮะติดแตกอีกแล้วนะฮะแตกประจำฉะนั้นเดี๋ยวเราแตกบ้างเราจะน่ากลัวกว่าอีกนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ความรักก็พยายามประคองประคองก่อนแล้วก็อย่าเพิ่ง วันนี้อย่าเพิ่งรีบคุยเรื่องหนักๆนะฮะเพราะถ้าคุยแล้วมันจะเสียมากกว่าได้นะครับวันนี้คุยเรื่องทั่วไปแล้วกันนะฮะเพราะว่าผมมองว่า ตัวแฟนของเรานะครับช่วงนี้เขาก็มีความเครียดในเรื่องของงานหรือเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งมันทำให้ดูตึงๆหน่อยนะครับสำหรับความรู้สึกของเขานะฮะโอเคเนาะสุขภาพร่างกายครับ ปวดหัวตัวร้อนแล้วก็เป็นไข้ถ้าจะไวสวจุกเสียดแน่นท้องนะครับต่อมาครับชาวราศี พฤษภครับกิจกรรมฮะภารกิจหน้าที่การงานการทำสิ่งใดก็ตามเนี่ยวันนี้เป็นวันที่ดวงยังดีอยู่นะครับ วันนี้ดาวที่ขยับนะฮะมันยังเป็นคงเดิมอยู่นะฮะแต่ว่าให้รู้ว่าณวันนี้ ดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเคลียร์เรื่องสำคัญงานเก่าๆอะไรที่ต้องเจรจาติดต่อต่อรองอะไรที่ดู มีปัญหาก่อนนะครับในช่วงที่ผ่านมามันจะได้เริ่มแก้ไขแปลว่าปัญหาที่คุณเผชิญอยู่นะฮะ มันมีโอกาสและมีช่องทางในการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญได้นะครับ ระยะนี้นะฮะ ดวงเรื่องของการเงินนะครับมันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับถ้าว่าไปนะฮะยังพอ control ได้นะ ถ้าใครที่แบบกลัวกังวลว่ามันจะไหวไหมและเราจะรอดหรือเปล่านะฮะก็ให้ความมั่นใจได้ว่ายังรอดอยู่เพราะว่าดาวการเงินนะครับยังโคจรสวยงามอยู่นะครับคือดาวพุธนะครับยังโคจรอยู่ในเรือนของดาวอาทิตย์มันก็มีไอเดียวิธีที่จะหมุนเงินแก้ปัญหาเรื่องการเงินหรือว่าใช้จ่ายนะฮะในเรื่องต่างๆก็ยังพอจะควบคุม control ได้ เพราะว่าแปลว่าเงินไม่ค่อยน่ากลัวนะฮะ วกมาดูเรื่องงานนิดนึงนะครับ ดาวการงานนะฮะในช่วงนี้ระวังความขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะครับบางที มันจะเป็นการที่ เรารู้อะไรมากกว่าผู้ใหญ่บางคนเนาะแล้วผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้าสั่งงานบางอย่างที่ ดูแล้วมันไม่ค่อย make sense ไม่ค่อยจะเข้ากับ เรื่องที่จะทำได้นะครับฉะนั้นช่วงนี้มันจะมีเหตุผลกลใดก็ตามแล้วกันนะครับ ทำให้ผู้ใหญ่ขุ่นเคืองหรือขุ่นเคืองผู้ใหญ่หรือรู้สึกเหนื่อยใจกับผู้ใหญ่ก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีเราก็ไม่ถึงขนาดที่จะไปขุ่นเคืองท่านแต่ก็รู้สึกว่าเออเหนื่อยแล้วนะครับอะไรประมาณนี้แปลว่าดวงมันชงเล็กๆนะฮะไม่ได้ชงเยอะนะฮะมันไม่เข้มชงอ่อนๆนะฮะกับผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มึนถ้าเข้มนะมันจะมึนมากเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ถือว่าไม่ต้องซีเรียสนะครับในเรื่องของการชงกับผู้ใหญ่นะครับหรือว่าชงมันมือมันคือการปะทะนะฮะหรือว่าการความรู้สึกที่มันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับโอเคนะมันไม่แรงนะฮะ ทีนี้ มาดูนะครับเรื่องสำคัญข้อหนึ่ง คือเรื่องของการงานอะไรไอเดียที่เราต้องการอยากทำหรือภารกิจสำคัญที่คุณต้องทำในช่วงวันสองวันนี้นะครับ ดวงมันเด่นโอกาสทำสำเร็จในท้ายที่สุดมีเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณจะทำเรื่องสำคัญอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเองหรือเกี่ยวข้องอะไรก็ตามนะครับ ทำได้นะฮะทำได้ดีแล้วก็ทำได้สำเร็จด้วยนะฮะทำได้เลยนะครับแล้วก็ความรักนะฮะระยะนี้คนที่โสดนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าเออคุยอยากมีใครสักคนนึงนะฮะก็โอเคครับก็สานต่อความสัมพันธ์กับคนที่คุณคุยด้วยได้บางทีคุณอาจจะรู้สึกอยากคุยกับใครสักคนนึงนะฮะคุณก็คุยเขานะฮะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่ต้องมาจีบเขาจะคุยกันหรือเปล่าไม่ซีเรียสฮะเราอย่าไปมองว่าต้องคุยเราแค่ เหมือนกับว่าอยากคุยเฉยๆฮะเป็นหน้าที่เราที่เราอยากคุยนะฮะพยายามอย่าไปเครียดอย่าไป เกรงเกินนะครับเพราะว่าเอาจริงฮะมันจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆจุกจิกคือมีความประมาทนะฮะก็โอเคคุยได้ครับแล้วก็คนที่มีคู่แฟนความรักเด่นนะครับแฟนช่วยเหลือก็กูแล้วก็แก้ปัญหาแล้วก็ทำอะไรกิจกรรมต่างๆนานาด้วยกันช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีนะครับสุขภาพร่างกายจุกเสียดแน่นท้องแล้วก็วิงเวียนศีรษะท่านนี้ในวัยสวระวังเรื่องของท้องผูกท้องเสียแล้วก็เป็นหวัดนะครับ ต่อมาฮะชาวราศีเมถุนนะครับกิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับในเรื่องของการทำการสำคัญ การแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับวันนี้วันดีนะเพราะว่าดาวพระศุกร์นะฮะยังโคจรอยู่คู่กับดาวพระเกตุตำแหน่งการเงินนะครับมันก็มีเงินหมุนนะครับก็หมุนได้ทันแหละแล้วก็มีดวงดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธนะครับอยู่ตำแหน่งสหัชชะนะฮะมันหมายถึงการเข้าสังคมบ่อยขึ้นการเดินทางหรือว่าการทำกิจกรรมอะไรหลากหลายอย่างนะครับก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับประสบความสำเร็จนะครับทีนี้ดาวพระเสาร์นะครับที่โคจรมาเล็งทั้งอาทิตย์จันทร์และก็ดาวพุธนะครับมันส่งผลให้คุณมีภารกิจเพิ่มเติมหรือว่ามีงานงอกเข้ามานะครับอะไรใดๆก็ตามที่คุณต้องทำนะครับในช่วงนี้ มัน ถ้ามีปัญหานะครับมันจะปัญหายังค่อยๆจะค่อยๆคลี่คลาย แต่งานใหม่หรือปัญหาใหม่นะครับมันจะเข้ามาโดยที่ไม่สนใจว่างานเก่าหรือปัญหาเดิมคุณจะแก้ไขได้แค่ไหนนะครับแปลว่างานมันเริ่มทับถมเข้ามาแล้วนะ จะมากจะน้อยบางทีอาจจะไม่ใช่งานหลักก็ได้ มันเป็นงานที่ผู้คนอื่นเขาขอให้ช่วยนะฮะแต่ว่ามันก็คือหนึ่งในงานที่ต้องทำหรือความรับผิดชอบก็เพิ่มเข้ามานะครับ แต่จริงๆนะคุณก็ทำได้ดีนะไม่ต้องกลัวแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของ ผมดูเรื่องการเงินนิดนึงนะฮะช่วงนี้เราวัดระวังนะครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวสูงขึ้นค่าใช้จ่ายส่วนตัวยังพอหมุนได้แล้วก็มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของรถนะฮะอาจจะใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องรถเรื่องของการเดินทางนะฮะแล้วก็เรื่องของการเข้าสังคม มีโอกาสจะนัดหมายพักพวกเพื่อนฝูงหรือว่าบางที มีงานอะไรสำคัญแล้วเราก็ต้อง ใช้จ่ายนะครับไปกับงานสังคมนะฮะช่วงนี้เยอะหน่อยแต่ก็ยังดีที่มันจะพอหมุนเงินได้ทันนะครับทีนี้มาดูนะฮะเรื่องต่อมาคือเรื่องของความรักนะครับระยะนี้คนที่โสดเนี่ยอันนี้ดวงดีนะ โสดแล้วรู้สึกว่าช่วงนี้แบบฮอตเหมือนกันนะฮะ ถ้าสมมติว่าโสดแล้วยังโหยหาความรักนะครับต้องบอกว่าโสดมีสองแบบโสดแบบที่เรายังรู้สึกอยากมีคู่อยากมีแฟนอยู่โอเคอันเนี้ยดวงดี มีโอกาสได้คุยและสานต่อความสัมพันธ์ได้ส่วนคนที่โสดแบบว่าไม่เอาละ ชีวิตนี้ไม่อยากมีคู่แล้วนะครับเบื่อแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อย happy นะครับ มันก็ยังมีคนแวบๆเข้ามานะแต่ว่ามันก็จะเข้ามาแล้วหายไปนะครับได้ตามเจตจำนงที่เราต้องการที่จะช่วงนี้ไม่อยากมีใครนะฮะก็ได้อย่างนั้นนะครับโอเคไม่ต้องกลัวว่าใครเข้ามาแล้วเราจะใจคอหวั่นไหว เมถุนนะครับ ถ้าโดยทั่วไปถ้าหวั่นไหวมันหวั่นไหวเร็วมากนะครับแต่ถ้าไม่หวั่นไหวเลยเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าชอบในความอิสระนะฮะเนี่ยฉะนั้นช่วงนี้มันจะชอบในความอิสระนะครับต่อมาสุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ปวดหัวจุกเสียดแน่นท้องภูมิแพ้ท่านอยู่ในวัยสวมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กน้อยแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องระวังท้องผูกท้องเสียนะครับโอเคนะฮะมาดูบทสรุปบ้างนะครับ ชาวราศีเมษฮะ เสน่ห์เมษเสื้อผ้า วันนี้เน้นสีเข้มๆโงเ่เฮงเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากกิจกรรมภารกิจครับ วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับในการทำการสำคัญวันนี้ดาวสามดวงอยู่ตำแหน่งปุตตะ แปลว่า มีดวงเกี่ยวกับงานเล็กงานน้อยงานใหญ่งานย่อยงานจิ๊บงานจ้อยมาเต็มไปหมดนะครับหรืออย่างน้อยก็เรียกว่าใช้เวลาไปกับงานเยอะเป็นพิเศษแต่ก็สนุกดี คือไม่ได้เครียดแบบโอ้โห หนักหนาทุกอย่างแย่หมดไหมครับ มันยังพอ control ได้ครับ วันนี้ดาวหลายดวงมันส่งผลให้งานเพิ่มนะ แต่ว่าคุณจะเคลียร์งานที่เพิ่มเข้ามาแต่ละเรื่องได้ด้วยดีนะครับมันก็เลยไม่ค่อยน่ากังวลเพราะว่า มันรับมือได้นะฮะ ต่อมาเรื่องของความรักนิดนึงนะครับช่วงนี้คนราศีเมษเนี่ยมันมีความรักก็เรียกว่าความรักใหม่ๆนะครับบางทีก็ไม่ใหม่นะบางทีก็ก็มีมานานแล้วนะฮะเพียงแต่ว่ามันเริ่มที่จะมีความเข้มข้นนะครับในเรื่องความรักเพิ่มขึ้นนะฮะ มันก็จะเข้มข้นแบบ ทำให้ตาแจ้งได้เลยนะฮะเพราะว่าเหมือนกาแฟ ฉะนั้นช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงที่มีความรักที่แบบทำให้เราสดใสนะฮะชีวิตคู่หรือชีวิตคนที่เรารู้สึกดีด้วยครับมันทำให้เรามีกระชุ่มกระชวยนะฮะฉะนั้นโสดนี่โอเคเลยฮะ หรือถ้าใครที่มีคนรู้สึกดีด้วยนะครับมันจะมีความสนิทกันมากขึ้นขึ้นเรียกมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะส่วนคนที่ไม่คู่แฟนแล้วนะครับ ดาวความรักวันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะครับถ้าใครที่แบบมีปัญหานะครับเรื่องอะไรก็ตามนะครับที่ ทำให้เราไม่สบายใจหรือแฟนเราจะพูดอะไรที่ไม่ค่อยสบายใจเดี๋ยวเคลียร์ได้แป๊บเดียวนะฮะแป๊บเดียวเคลียร์หมดนะครับไม่ต้องกลัวเราความรักยังเด่นนะครับการทำอะไรในช่วงนี้แฟนยังพอช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องต่างๆนานาได้แล้วก็มีข่าวดีเกี่ยวข้องกับแฟนบางทีแฟนอาจจะทำให้เราชื่นใจนะฮะก็ได้นะครับรวมถึง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ให้รู้อย่างครับว่า ดาวความรักหรือคู่ครองคุณนะฮะ ช่วงนี้เขามีภารกิจเยอะ เขามีปัญหาเรื่องส่วนตัว ที่เขาคงไม่ได้บอกเรานะฮะในหลายๆเรื่องนะครับเขาก็จะเก็บ เก็บอารมณ์เก็บอาการแต่ให้รู้ว่าช่วงนี้เขากำลังมีปัญหาที่หนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งดูเขายิ้มแย้มแจ่มใสหรือว่าคุยสบายใจบางทีให้เรารู้อีกมุมหนึ่งว่าเขากำลังเครียดกังวลในบางสิ่งบางอย่างอยู่นะฮะก็ประมาณนี้ครับคุณช่วยเหลือทางตรงทางอ้อมนะครับเอาตามสะดวกของเรานะครับก็ได้นะฮะนี่แหละสำคัญนะครับ มันดีตอนเห็นใจตอนที่เขาไม่ได้เอ่ยปากด้วยนะฮะแต่ถ้าเอ่ยปากโอเคมันก็เราเข้าใจแต่ถ้าไม่เอ่ยปากแล้วช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหานะครับยิ่งชื่นใจนะฮะโอเคเนาะต่อมาครับ ชาวราศีพฤษภนะครับ เสน่ห์พฤษภครับเสื้อผ้านะฮะวันนี้เน้นสีสันสว่างสดใสเข้าไว้ก็เราก็โงเ่เฮงเด่นไม่น่าวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากครับกิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันที่ดีในเรื่องการทำการสำคัญ วันนี้เหมาะนะฮะพฤษภในการเดินทางช่วงนี้มีเสน่ห์การคุยกับใครเขาก็รู้สึกดีกับเรามีกิจกรรมงานใหม่ๆเข้ามาแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวนิดนึงนะครับอาจจะต้องช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหานะฮะให้กับคนในครอบครัวหน่อยแต่ก็ไม่ได้มีอะไรน่าซีเรียสเดี๋ยวก็เคลียร์แล้วก็จัดการได้ ทีนี้ มันมีข้อแม้อย่างครับช่วงนี้คนราศีพฤษภครับใครที่แบบเดือดร้อนนะครับไม่ค่อยสบายกายใจหรือว่ามีความทุกข์กังวลใจนะฮะ ช่วงนี้คนใกล้ตัวยังพอจะช่วยเหลือบางเรื่องให้เราได้ แต่หลักๆแล้วตัวเราเองที่สามารถช่วยเหลือตัวเราเองในท้ายที่สุดได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะครับ หลายอย่างที่เป็นปัญหาเนี่ยเดี๋ยวคุณแก้ได้หมดเพียงแต่ว่าใช้เวลาในการแก้มากกว่านะฮะ คนมาช่วยแก้ยังไม่เท่าไหร่แต่ใช้เวลานิดนึงในการแก้อันเนี้ยมันสำเร็จมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นงานบางอย่างไม่ใช่คนที่เก่งๆเข้ามาช่วยแต่เวลา ที่ถึงเวลาแล้ว เราจะแก้มันได้ง่ายขึ้นนะครับเนี่ยช่วงนี้มันเกิดเวลาแบบนี้นะครับโอเคเนาะ ต่อมาครับ ราศีเมถุนครับเสน่ห์เมถุนนะฮะเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีเข้มๆนะครับโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ ดวงตาคิ้วทรงผมนะครับใบหน้าเกลี้ยงเนียนเปิดหน้าผากก็ได้นะครับกิจกรรมภารกิจวันนี้ก็เหมาะกับการทำเรื่องสำคัญการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองการทำอะไรสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคนเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง หรือหวังผลสำเร็จในเรื่องชื่อเสียงหวังผลสำเร็จในเรื่องของการแก้ปัญหานะครับช่วงนี้ดวงเด่น มันมีข้อแม้ข้องครับในช่วงนี้คือถ้ามีเรื่องเดือดร้อนอะไรก็ตามนะครับมันจะมีคนมาช่วยทันเวลาเสมอหรือว่าถ้ามีปัญหาอึดอัดใจก็มีคนมาเป็นที่ปรึกษานะครับก็ยังพอไหวทีนี้ ก็เตือนนิดนึงนะครับในช่วงนี้คือถ้าเป็นไปได้ควรจะต้องเรียกว่าระมัดระวังนิดนะฮะคือค่าใช้จ่ายจุกจิกนะครับฉะนั้นระมัดระวังค่าใช้จ่ายเป็นพิเศษนะครับโอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะครับ เจอกันเช่นเดิมนะฮะในทุกๆวันก็อย่าลืมครับผมมีอีกเพจนะครับเพจทาง Facebook ทางเพจนะครับชื่ออาจารย์ณัฐนะครับ ที่วันนี้พูดทุกวันนะครับก็ไปดูคลิปสั้นๆคลิปทั่วๆไปนะครับแล้วก็คลิปบางอย่างที่มันไม่มีในช่องของเรานะฮะโอเคครับ ขอบคุณที่ตามแล้วก็ท่านที่ฟังกลางคืนก็หลับฝันดีเหมือนเดิมนะครับท่านที่ฟังวันรุ่งขึ้นก็คิดสิ่งใดสำเร็จครับ เดินทางปลอดภัยนะฮะมีเรื่องดีๆนะก็แคล้วคลาดทุกสิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับ